ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาตามหาเพชรดำกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้ หรือเปล่านะครับ ได้หรือเปล่าเพชรดำหรือว่าได้เท่าไหร่นะครับ และได้อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะครับ เพื่อนๆ โอเคครับ
ฉันก็เป็นอย่างที่เป็น อย่างที่เป็นแบบเดิมนั่นแหละ ไม่เห็นต้องแค่ใครใคร แต่แล้วเมื่อถึงวันวันหนึ่ง วันที่มีเธอน่ะเดินเข้ามาจึงได้รู้ว่า วันนี้ฉันเพิ่งเข้าใจ อยากจะเดินเคียงข้างเธอเท่านั้นคงไม่ใช่ฝันและคิดไปไกลไม่ว่าอะไรเพื่อเธอทั้งนั้น ขอเพียงได้อยู่กับเธอนั่งมองท้องฟ้า แล้วฝนนั้นหนาวเท่าไรไม่หวั่นไม่ว่าสิ่งใดเพียงเธอเท่านั้น เพราะเธอ เคยมีคนบอกว่าเหนื่อย ในกับตัวฉันที่มันวุ่นวาย ก็อยากรู้จะคิดยังไง เคยมีใครบอกว่านาย ในในกับฉันจนรับไม่ได้ ทนไม่ได้ แต่วันนี้ฉันจะเปลี่ยนไป เพราะอยากจะเดินเคียงข้างเธอเท่านั้นคงไม่ใช่ฝันและคิดไปไกลไม่ว่าอะไรเพื่อเธอทั้งนั้น ขอเพียงได้อยู่กับเธอนั่งมองท้องฟ้า แล้วฝนนั้นหนาวเท่าไรไม่หวั่นไม่ว่าสิ่งใดเพียงเธอเท่านั้น เพราะเธอ Something inside of me, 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 something inside of me. Won't you let me be? อยากจะเดินเคียงข้างเธอเท่านั้นคงไม่ใช่ฝันหรือคิดไปไกล ไม่ว่าอะไรที่เธอทั้งนั้น ขอเพียงได้อยู่กับเธอนั่งมองท้องฟ้าลมฝนหนาวเท่าไรไม่หวั่นไม่ว่าสิ่งใดเพียงเธอเท่านั้น เพราะเธอ
ครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากเราวิ่งกันมาแล้วนะครับ ก็ รวมๆก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงได้ นะครับ กับการวิ่งตามหาเพชรดำนะครับ ในครั้งนี้นะ สิ่งที่เราได้มานะครับ สิ่งที่เราได้มา นี่ครับเพชรดำ นะครับหนึ่งเม็ดนะครับหนึ่งเม็ดได้มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีชิ้นส่วน นะครับ ชิ้นที่ห้านะครับ ของตัวนี้นะครับ ได้มาสามชิ้น นะครับ แล้วก็ส่วนต่างๆก็จะเป็นเครื่องพวงมาลัยยางนะครับ ท่อนะครับ ปกติ นะครับ ส่วน ด้านบนตรงนี้นะครับ เรามีอยู่แล้วนะครับ ไม่เกี่ยวนะไพลินเศษ อัญมณีเพชรน้ำเงินตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เราจะได้มาชุดนี้นะครับ มีลูกเต๋ามาสี่ลูกนะครับ ยางเสียเป็นหนึ่งเส้น นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆหนึ่งชั่วโมงกับการตามหาเพชรดำ นะครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ แล้วก็ รับดูรับชมกันตรงนี้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ